สวัสดีครับ สวัสดี แม่ป้าเอ้ยอ้ายเบิร์ดสุขุสุคนครับมื้อนี้อันสิพาพี่พาน้องว่าแม่ป้าเอ้ยอ้ายมาแกงเบ้าครับมื้อนี้สิมาแกงเบ้าครับพี่น้องเตรียมเครื่องมีโตเบ้าที่แกะลงคลิปไปแน่แล้วก็มีพวกเครื่องนะครับพวกพริกกระเทียมโอ้พวกพริก พริกกันพริกแกงแล้วก็มีหอมหอมบัวพี่น้องหัวหอมบัวเอามาลืมเอามากันเลยเดี๋ยวเอาใบหอมตำใส่เลยและนี่นะครับวัตถุดิบหลักเฮาก็สิมีไข่แน่แล้วก็มีพืชเฮาก็สิมีผัก อ่าแกงนี่สิไผ่ผักอีตูอ๋อเจาะนะครับมีหยอดผักบัวเนี่ยมีไข่แล้วก็มีพริกลูกโดดครับมาพี่น้องแกงเบ้า ลงไปเลยพี่น้อง วันนี้เป็นอ๋อเจาะเด้อครับขัวขัวแบบแกงๆหั่นละครับผม น้ำกับ ลืมเอามาพี่น้องครับเอาเด้อเอาน้ำมาแกงเบ้าเอา ล่างอันล่างโคกลงจักหน่อยครับ อ๋อเจาะแบบขัวเอานี่แหละครับ จังไดมันบ่มี อ๋อ อ๋อ โอ้ยหมูแดงสายบาทนี่ หมูแดงสายคือกัดเนาะบาทนี้พี่น้องเอ้า แกงเบ้าครับ วัตถุดิบหลักเฮาเป็นเบ้าเด้อครับพี่น้อง ตัวเบ้ามีเบ้าลูกนางแน่ครับผม เบ้าลูกนางแน่เบ้าลูกเท้าเบ้าลูกขี้แน่ครับพี่น้องออกนางแน่ก็มีแล้วครับผม ตัวเบ้าของเฮาครับ นี่ เดี๋ยวผมสิพามาปอกลูกกลมๆเด้อครับ ปอกเอาสดๆเลยพี่น้องตัวเบ้านี่ อึ๊บเอา เน่าหรือวะจัก อือ หืออยู่ในขี้ดินด้วยครับ นี่เด้อพี่น้องครับโตเบ้าแกะออกจากบวกสดๆเลยนะครับลูกนางครับเพิ่นเอิ้นลูกนางครับเบ้าลูกนางส่วนนี้ก็เข้าเดือนอ่านาจิใกล้สิเข้าเดือนสามนะครับเดือนสามเดือนสี่เพิ่นก็เริ่มเป็นลูกเท้าลูกนางแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องครับเจาะกันนะครับ ปึ๊บ เป็นลูกนางเบิดล่ะครับ นี่ครับด้านในเพิ่นก็จะเป็นโตเพิ่นจะเป็นโตดวงๆนุ่มๆนี่แหละครับ เวลาเพิ่นใหญ่ขึ้นมาแล้วเพิ่นก็จะเป็นโตแมงข้ามคือโตกุดจีนี่แหละครับ ลงแกงเลยครับแกงอเจาะจังน้อยขุดมาประมาณสองมือกว่าๆแล้วครับ อึ๊บนี่ ตัวนี้นะครับยังเป็นลูกแบบคล้ายๆลูกลูกคีเพิ่นจะมีสามระดับเด้อครับตัวเบา เอาเฮ็ดกับข้าวสู่แม่ป้าเอ้ย อาร์ เอฟ ซี เบิ่งบรรยากาศทั้งหลังมื้อนี้หน้าคลองเด้อครับหน้าพ่อใหญ่สมจิตนะครับผมหน้าคลองกำลังเปล่งน้ำลงงามๆบรรยากาศนกฮ้องโจเจโจเจเลยนะครับพี่น้องแต่ข้าวสมัยตะกี้นอนหน้าน้ำพอน้ำแม่น้ำลุงครับพี่น้องครับอยู่ไฮอยู่หน้าจังสีนะครับพี่น้องเวลาไปขุดเบ้ามายามช่วงฤดูกาลช่วงฤดูแล้งเนาะได้เบ้ามาขวยหนึ่งก็ประมาณสิบกว่าโตคนครอบครัวหนึ่งนะครับก็ประมาณสี่ห้าคนเนาะอยู่กันตายายอยู่กันพ่อแม่นะครับผมแกงเวลาเขาได้เบ้ามาน้อยๆจังสีนะครับสูตรที่สิได้เบ้าหลายกว่าเก่าก็คือหนึ่งเขาต้องไปแย่ไข่มดแดงถ้าเขาบ่มีไข่มดแดงนะครับพี่น้องเนี่ยตัวที่สองที่แกได้คือไข่นั่นเองครับต่อไข่ ไข่นี่สิเพิ่มความหลายของเมนูกับข้าวของเฮาขึ้นมากขึ้นนะครับผมเฮ็ดให้กับข้าวเฮาหลายขึ้นมาน้อยหนึงนะครับมันก็จะเป็นไข่ฟูขึ้นนะครับถ้ามีไข่มดส้มก็ใส่ไข่มดส้มมันนี้อ๋อเจาะเลยครับ โอ้ยแกงเบ้าพี่น้อง <laughs> พี่น้องฟังสปปลาวที่มาเฮ็ดงานอยู่ทางบ้านเฮาเนาะทางประเทศไทยทางพี่น้องฝั่งไทยเฮาเห็นเมนูนี่บ้านเพิ่นหลายเด้อครับบ้านพี่น้องทางสปปลาวเนาะจะมีกับข้าวแกงเบ้าแกงหยังมันสิเป็นตาแซ่บมาเด้อมากินน้ำกันครับเอ้ยอ้ายบัวสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอีพ่ออีแม่คุณตาคุณลุงคุณยายเฮามากินน้ำกันเด้อเอาลูกโดด ครับครับคันบ่เผ็ดมีลูกโดดน้ำแน่ครับ ลูกโดดน้ำแน่ นี่ครับผัก ยกลงเลย มีดเท่าวังหันเฮาเอาปาดขี้ดินแล้วพี่น้องใส่บ่ได้เอายมลงเลยผักบัว ผักบัวกับผักอีตูเด้อครับ มา อื้อหือพี่น้องจะมันแซ่บ อุ้ย สมุนเฮาครับวันนี้มาทายอยู่หน้าข้าเจ้าโตดวงเด้อพี่น้อง โตโตกุจีเบา อื้อหือ อื้อหือแซ่บ มันพี่น้องครับ โอ้โหคือแซ่บมีโดดพร้อมเด้อ มีดกโดดพร้อม นี่ครับตัวกุจีเบาพี่น้อง ขอกินข้ามปมๆเลยเด้อกินหอนๆกินอยู่ป่าผู้เดียวแซ่บครับ อื้อหือ มันคักพี่น้องมันกุจีเบา หอมอืมตัวนึงครับ อืม ใจกับผักอีตูใจกับลูกโดด เข้ากันดีครับ เบ้านี่เพิ่นสิมีให้กินปีละครั้งเท่านั้นเด้อพี่น้องครับ จะบ่มีให้กินตลอดทั้งปี มีให้กินเฉพาะเดือน เดือนสองเดือนสองเข้าเดือนสามนี่ครับหลังจากนั้นเพิ่นจะเริ่มเบิดเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่นจะออกเริ่มเป็นตัวกุจีนั่นนะครับผม หืม นัวแห้ง หอมเบา มันแห้งครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สำหรับคำเว้าคำจาหรือการกินการโชว์การเว้า มันดูบ่ดีมันดูบ่ควรมันดูมุมม่ามแนวใดกะผมกะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับ ขอโทษพี่น้องหลายๆครับอาหารบ้านเฮามันแซ่บกินอยู่ไฮ่อยู่นาจังซี่ล่ะครับกับบรรยากาศเสียงกบเสียงเขียดอยู่หน้าคลองครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อเพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจฝากไว้นำแน่ว่ามื้ออื่นผมสิได้หยังมาฝากพี่น้องครับผม